สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ พบกับอุ้ยอ้าย แชแนล นะครับ แล้วก็เพจอุ้ยอ้ายแดกโลดนะครับ ทาง Facebook นะครับ สวัสดีพ่อแม่ป้องปายสู่ขู่สู่คนนะครับมื้อนี้ก็มาในเมนูทะเลเดือดพี่น้อง มาในทะมามาในเมนูทะเลเดือดนะครับมื้อนี้ก็จะมีกุ้งนะครับย่างอุ้ยเป็นคนย่างเองนะครับ กุ้งย่างนะครับอุ้ยเป็นคนย่างเองเด้อพี่น้องเฮ้ยเหงื่อเหงื่อแตกเบิดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหอยแครงนะครับ หอยแครงใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องอ่ายังยังติ่งอยู่แต่ว่าอุ้ยก็เอามาล้างนะครับ มาล้างนะเอาแล้วก็แจ่วอันนี้จะเป็นแจ่วนะครับแจ่วแจ่วเปรี้ยวหวานนะครับเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ ที่อุ้ยเฮ็ดเองแล้วก็มีหมักแตงพี่น้องหมักแตงนี่อีแม่เอามาตั้งแต่นาสดๆเลยพี่น้องเห็นเนาะเห็นเนาะหมักแตงสดๆเลย โอเคอุ้ยสิมากินอันดับแรกเลยก็คือกุ้งพี่น้อง กุ้งพี่น้อง กุ้งพู้นนะอุ้ยย่างสดๆใหม่ๆเลยไข่พร้อมพี่น้องอืมพู้นนะโอ๊ยตายมันไข่กุ้งก็พอไข่กุ้งเด้อพี่น้อง มากินนำข้อยเด้อมากินนำข้อยเด้อไข่กุ้งก็พอไข่กุ้งอืมพู้นนะไข่กุ้งก็พอไข่กุ้งยังวะเห็นบ่ไข่กุ้งอืมแซ่บเด้อพี่น้อง อืมเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องอาจจะบ่เห็น อืมแซ่บเด้อพี่น้อง พอดีว่าเอื้อยแกะผักเกษตรไว้ให้ <laughs> อุ้ยก็จะโรยอุ้ยก็จะโรยใส่น้ำจิ้มนะครับ แล้วก็จะกินกับ จะกินกับนำมื้อนี้ก็จะมีกับก็คือหมักแตง อืม มีกับนำก็คือหมักแตงนะครับ อืม หอยแครงพี่น้อง แกะหอยแครงอุ้ยลวกหอยแครงลวกไว้แล้วล่ะพี่น้องอุ้ยลวกไว้แล้ว แต่ว่าอุ้ยไม่ได้แกะ ตักกินนะครับ หอยแครงนะครับ ตักกินกับน้ำจิ้ม อืมอุ้ยเป็นคนเฮ็ดเอง น้ำจิ้ม อยากได้รสใดก็เฮ็ดเอา <laughs> มึงจองหมักแตงกันอีแม่ปลูก อีแม่ปลูกไว้อยู่นาครับหมักแตงอีแม่ปลูกไว้อยู่นาอืม ขออนุญาตใส่มือ <laughs> กินผู้เดียว พอดีว่าเฮ็ดให้ พอดีว่าเฮ็ดให้อีแม่กับเอื้อยกับพ่อกินแล้วนะครับ เจ้าของก็แบ่ง แบ่งมาไว้ส่วนหนึ่ง แบ่งมาไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้เฮ็ดกินเอง ย่างให้แม่แล้วก็จั่งย่างให้เจ้าของ อืม หัวมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยแครง หอยแครงนะครับ สดๆเลย อืม อืม อืมครับ แล้วแต่คนมักเด้อครับ วิธีแกะหัวออกไว้ก่อน แล้วค่อยกินหัวทีหลัง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ กินเนื้อข้างในก่อนนะครับ กินเนื้อข้างในก่อน แกะเปลือกกุ้งกินสดๆเลยครับ จั่งซี้ก็จะจิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม อืม อืม รสชาติมันได้อีหลีเด้อพี่น้อง อืม อืม มักหอยแครงหลาย มัก มักหอยแครงหลายนะครับ ถ้าเป็นเด็กน้อยนะครับ แกะกินจนมือโพง แกะกินจนเล็บ เล็บออก อืม ลวก กุ้ง พี่น้อง อืม อุ้ยจะ อุ้ยก็จะแกะหัวออกไปเส้นเดิมนะครับ กินตัวมันก่อน ทุกตัวเกือบมีไข่ทุกตัวเลยครับ บาง สิมี สิมีแค่บางตัวที่บ่มีไข่นะครับ นี่ตัวนี้ โอ้ ยั่วแห้ง นัวไงบ้างพี่น้อง อืม กรอบแห้ง กรอบอีหลี นับ น่าจะเป็นแตงที่อีแม่เราปลูกนะครับ น่าจะเป็นแตงที่อีแม่เราปลูก อันนี้จะเป็นกุ้ง อืม มันกุ้งจะอยู่หัวกุ้งนะครับ อุ้ยแกะก่อน นี่นะครับ อืม มันกุ้งเพิ่นเพิ่นจะอยู่เทิงหัวมันนะครับ นี่อุ้ยก็จะกินให้หมดเลย ปกติก็เป็นคนกินกุ้งอยู่แล้วไหมครับ มักกินจังซี่นะ หอยแครง <laughs> ขออย่าใส่มือได้กินผู้เดียว ขออย่าใส่มือด้วยครับ กุ้ง มันตัวยังไง โอ้ยมัน พี่น้อง มันแตกเลย ตัวนี้ขออยากกินหัวก่อน มันมันแตก นั่นนะครับ มัน มันกุ้ง อืม มันกุ้งด้วยพี่น้อง อืม ยั่วแห้ง จิ้มหมักแตงกะ อืม นัมเบอร์วันอีหลี พี่น้อง มื้อนี้ ไปวัดถ้ำสุมณฑามาไปไหว้พระพี่น้อง ไปไหว้พระไหว้อีหยังสินะ โอ้ ข่อยอัดคลิปอยู่ โอ้พ่อใหญ่เต ข่อยจงไว้ให้เจ้าแล้วไปหาหากินเอา อืม พ่อข่อย อืม คุณพ่อบ่ฮู้ลูกอัดคลิปอืมเพิ่นมาหยุมหอยแครงมาอย่างแต่ก็จงไว้ให้เพิ่นแล้วล่ะแบ่งไว้ให้เพิ่นแล้วอืมยั่วแห้งเด้อพี่น้องหอยแครงยั่วแห้งอีหลีนั่นล่ะไปวัดถ้ำสุมณฑามากมื้อนี้เดี๋ยวไหนก็สิอัดคลิปให้เบิ่งเอาเอาคลิปลงให้เบิ่งซะดอกว่าข้อยอัดแล้วแล้วกำลังตัดต่อพี่น้องผักเกษตรมันได้แก่อยู่ <laughs> หลายมาเอาไปกินเด้อมาไปกินเด้ออีพ่ออืมมาเอาไปกินเด้อพี่น้องผู้ใดบ้านไกลเรือนเคียงข่อยมาไปกินหลายแห้งบ่อึด
เบียดเดี๋ยวมาใส่จอดอยู่
บ่อึดหัว
น้องเบียดกับมันใส่นะ
นี่พี่น้อง
เด้อ
กินไหมอืมมักแตงเขาหอยแครงกับกุ้งนี่มันเข้ากันเด้พี่น้องแห้งเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนี่โอ้เข้ากันนะข่อยใส่มือเลยเด้ข่อยใส่มือเลยอืมอืมตอนนี้ควันเริ่มออกหูแล้วโอ้ควันเริ่มออกหูแล้วอืม โอเคพี่น้อง คลิปนี้ขอยก็จะล่ำลาแล้ว อืม อย่าลืมฝากติดตามช่อง อุ้ยอ้าย แชแนล หน่อยเด้อ <coughs> หลายๆ ขออยากกินต่อบ่เผ็ด เออเอิ้นเผ็ดคัก พี่น้องจั่งซั้นล่ะ โอเค พ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้อุ้ยก็ฝากติดตามช่องเฟซเพจอุ้ยอ้ายแดกโลด แล้วก็ YouTube อุ้ยอ้าย แชแนล นะครับ ฝากติดตามไว้นำ เผ็ดหลาย ไปแล้ว โอเค